สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกงหน่อไม้นะคะ เอ่อ แกงหน่อไม้ตากแห้งนะคะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ หน่อไม้ตากแห้งของยายนิดนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะเพื่อน อันนี้พี่สาวนะคะ พี่หนูเป็นคนตากให้นะคะ ขอบคุณพี่หนูมากๆนะคะ ก็จะได้กิน ของแห้งนะคะ จากพี่หนูนะคะ เขาเป็นคนทำให้ยายทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนไม่ว่าจะเป็น ขนุนตากแห้ง หน่อไม้ตากแห้ง มะม่วงตากแห้ง หรือว่าแม้แต่ปลาร้านะคะ เพื่อนๆปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าที่ยายนิดทำปลาร้าบองก็พี่สาวยายนิดเป็นคนตากให้นะคะ แล้วก็ปลาแห้งต่างๆ ของแห้งต่างๆนะคะ เป็นพี่สาวของยายนิดเป็นคนทำให้นะคะ ขอบคุณเจ๊หนูมากๆนะคะ ก็จะเอามา อย่างนี้ก็เอามาจากเมืองไทยนะคะอันนี้คือตอนมาตอนไปเมืองไทยก็เขาก็จะตากไว้รอแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะเอามาในถุงนี้นะคะ จะแกงได้ประมาณ ห้าหก ครั้งนะคะเพื่อนๆ เอ่อเพราะว่าเวลาเอาเราไปต้มนะคะ มันก็จะคลายตัวนะคะ จะเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ พอต้มแล้วเขาจะเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เอ่ออย่างนี้ก็เอามาต้มนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ยายนิดต้มไว้นะคะ ก็จะออกมาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนจากที่ว่าชิ้นเล็กๆนะคะ เล็กๆนะคะ เอามา อย่างนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ อย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน เทียบกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เล็กๆอย่างนี้นะคะ ต้มเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนเป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเอ่อเราเอามาต้ม ต้มสักสองน้ำนะคะ เอาน้ำเอาน้ำขมเขาออกนะคะ สองน้ำนะคะ เอ่อพอต้มเสร็จแล้วก็เอาน้ำขมเขาออกสองน้ำแล้วก็จะเอามาแช่ไว้นะคะ แช่ไว้สักหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้เยนิดแช่ไว้สองคืนเลยนะคะ เพราะว่าเยนิดเอ่อไม่มีเวลาแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะทำโน่นทำนี่นะคะทำงานแล้วก็มันดูนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อน เราทำงานด้วยแล้วก็มันเหนื่อยนะคะ ก็เลยก็เลยแช่แช่ไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความที่ว่าแช่ไปเรื่อยๆเขาก็จะยิ่งแบบว่านิ่มนะคะ เขาก็จะยิ่งนิ่มยิ่งใหญ่ออกใหญ่ออกนะคะ ใหญ่เกือบเท่าตัวตัวจริงของหน่อไม้เลยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ มันเป็นความที่ว่าเห็นไหม เขาจะใหญ่อย่างนี้เลยนะคะเพื่อน แล้วก็นิ่มไม่แข็งนะคะเพื่อนๆไม่แข็งนะคะ เดี๋ยวเยนนี่จะให้ดู เป็นอย่างนี้เลย นี่คือหน่อไม้แห้งนะคะ พอพอพอเอามาต้มต้มสักสองน้ำเขาก็ยังจะไม่ ไม่ใหญ่เท่านี้นะคะแต่หลังจากที่เราต้มเสร็จเราแช่น้ำไว้สักคืนนึงนะคะ อันนี้คือสองคืนนะคะเพราะด้วยความที่ยายนิดเหนื่อยยายนิดไม่มีเวลายายนิดก็จะแช่ไว้เรื่อยๆแช่ไปเรื่อยๆนะคะ จนยายนิดตอนนี้ยายนิดก็มีความรู้สึกว่าต้องทำแล้วนะคะเขาก็จะใหญ่ๆมันก็จะบานบานออกเอ๊ะไม่เรียกไม่มันเขาไม่บานนะคะ เขาเรียกว่ามันคลายตัวออกเหมือนเท่าหน่อไม้ตัวจริงเลยนะคะเพื่อน ชิมกินดูแล้วก็จะอร่อยนะยายนิดทำแกงหน่อไม้ก็หลายรอบแล้วนะคะคิดว่าจะทำซุปทำอะไรก็ได้นะคะทำซุปหน่อไม้หรือว่าทำหมกหน่อไม้นะคะเหมือนบ้านเรานะคะก็จะได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะเพื่อนๆ จากหน่อไม้แห้งๆนะคะแห้งๆเขาก็จะกลายมาเป็นหน่อไม้แบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ต้มสองน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนหรือสองคืนนะคะเขาก็จะใหญ่อย่างนี้นะคะเพื่อน แห้งอย่างนี้นะคะ ต้มเสร็จก็จะใหญ่อย่างนี้นะคะเพื่อนใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ จากแห้งอย่างนี้ก็จะมาใหญ่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ มีความแห้งของหน่อไม้แห้งนะคะแห้งมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้บอกว่ามีเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะทีนี้ต้มหน่อไม้เสร็จแล้วก็ มีหมูด้วยนะคะหมูนี่หกขีดนะคะเพื่อนๆซื้อมาหกขีด แล้วก็มีน้ำใบยะนางก็ยายนิดใช้ปั่นนะคะปั่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมี ผงปรุงรสเกลือน้ำปลาแล้วก็ปลาร้าบองปลาร้าบองใกล้จะหมดแล้วนะคะพี่หนูนะคะจะต้องบอกให้พี่หนูเขา ทำปลาร้าไว้ให้อีกนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีพริกป่นนะคะไม่ใช่ พริกแห้งป่นไม่ได้ไม่ใช่พริกขั่วนะคะพริกแห้งเราเอามาเราก็เอามาตำตำตำแล้วก็เวลาจะใช้งานก็จะตักเอาเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีข้าวเบือนะคะข้าวเบือนี่เป็นข้าวเบือแช่แข็งนะคะเพื่อน ก็ข้าวเหนียวเราแช่นะคะแช่ไว้เราก็จะเอามา ตำตำแล้วก็ตำใส่ถุงแล้วก็เอาเข้า เอาเข้าแช่แข็งไว้นะคะเวลาจะใช้ก็จะง่ายนะคะเพื่อนตักตักเอานะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เราก็จะมาทำแกงกันเลยนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะใส่ พริกลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ พริกแล้วก็ มีผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ นี่จะใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบอง ปลาร้าบองก็หมดเพราะใส่แกงนี่แหละนะคะแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะจามให้ได้เลย น้ำปลา แกงแบบสมัยใหม่เลยนะคะ ใส่ใส่ลงไปทุกอย่างเลย ว่าเจนี่จะจาม ก็จะใส่ เอ่อ ข้าวเบือลงไปนะคะ อันนี้คือข้าวเบือนะคะ แล้วก็ น้ำ น้ำใบยะนางนะคะ ใส่หมูลงไปก่อนเนาะ หมูนะคะ อันนี้ ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำใบยะนางนะคะเพื่อนๆ น้ำใบยะนางก็คือจะใส่แบบเทลงไปอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ คิดว่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งไฟกันค่ะเพื่อนๆ ตั้งไฟกันเลยนะคะ แกงก็จะเดือดๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือ หน่อไม้แห้งที่เราต้มนะคะ เดือด เดือดจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวเจนนี่จะไปดูผักนะคะ เพื่อนในช่องแช่แข็งว่ามีผักอะไรมั่งนะคะ ว่ามีแมงลักมีอะไรค้างตู้แช่แข็งหรือเปล่านะคะเพื่อน ดูนะคะ ดูความใหญ่ของเขา แกงหน่อไม้แช่แข็ง เป็นการถนอมอาหารที่ว่าได้กินทั้งปีนะคะเพื่อนนี่เป็น แต่ว่าต้องรู้จักวิธีทำเนาะ เพื่อนๆก็เอา วิธีทำจากนี้ไปใช้ได้เลยนะคะเพื่อน แต่คนที่อยู่เมืองไทยเขาก็จะมีหน่อไม้สดกินกันทั้งปีนะ แต่ถ้าใครที่อยู่เมืองนอกนะคะ ก็สามารถทำแบบยานี่ได้เลยนะคะ ไปจะไปซื้อผักก็ไปลำบากนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มัน เอ่อ ลื่นมาก ถนนลื่นมากนะคะ จะให้ดูข้างนอกสักนิดนึงนะ บรรยากาศวันนี้นะคะ หิมะเริ่มละลายนะคะเพื่อนๆ จะเห็นน้ำหยดนะคะ ก็ยังมีหิมะเต็มเลยนะคะเพื่อน ถนนจะลื่นมากนะคะ อันนี้คือเขากวาดถนนแล้วก็จะโรยทรายโรยหินเกล็ดนะคะเพื่อนๆ ถนนก็จะได้ไม่ลื่นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้ไปไปเจอผักผักซีแยงนะคะเพื่อนอุ้มแม่เจ้าเลยนะคะ ต้องเป็นความโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้ไปเจอผักนะคะ ผักซีแยงนะคะเพื่อนๆได้ผักซีแยงมาใส่แกงหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า แช่แข็งจนไม่รู้เรา หาไม่เจอนะคะเพื่อนๆมันตู้แช่แข็งมันเยอะนะ มันมีหลายแห่ง ได้ผักซีแยงมาเนี่ยโอ้ยดีใจนะคะเพื่อนผักซีแยงนะคะเพื่อนๆเบิ่งนะคะเพื่อนๆได้ผักซีแยงมาใส่แกงหน่อไม้ โอ้โชคดีอุแม่เรียกว่าอุแม่เจ้านะคะ ได้ผักซีแยงมาใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆนะคะเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ของเรานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะ